พ่อบ้านราชาปีศาจหกสองศูนย์เอ๊ะอะไรนะอะไรนะพ่อบ้านจัวพ่อบ้านจัวจะทำแบบนั้นได้อย่างไรกันเล่า <laughs> เดิมทีเด็กคนนี้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ถึงจะอยากอยู่แต่ก็ทำไม่ได้ ตอนนี้นับว่าดีต่อเรามากที่เขากระโดดลงหลุมด้วยตัวเองแท้ๆหาเหาใส่หัวตัวเองจริงๆจัวฟานคนนี้เป็นผู้นำของห้องศิษย์รับใช้ชั้นยอดหากทำลายชื่อเสียงของเขาให้ย่อยยับห้องศิษย์รับใช้ก็จะจบสิ้นเด้ ถ้าเจ้ายอมคุกเข่าสามครั้งแล้วคำนับเก้าครั้งต่อหน้าทุกคนและจะบอกว่าห้องศิษย์รับใช้จะไม่ก้าวก่ายกับนิกายชั้นในอีกต่อไปพวกเราจะไม่ถือสาเรื่องนี้อีกเลย เสียหน้าแต่ข้าก็ยินดีที่จะทำแทนพ่อบ้านจัวเองข้าเองข้าไม่ข้าจะทำเองเพื่อขอบคุณท่านที่ช่วยดูแลเย่เอ๋อในช่วงนี้เย่หลิงเหตุใดผู้หญิงอย่างเจ้าถึงได้เถียงกับข้าให้ข้าทำเองเถอะ พวกเจ้าทะเลาะกันพอแล้วหรือยังนี่คือหน้าที่ของจัวฟานเมื่อเกิดเรื่องย่อมเป็นเขาจะต้องคอยรับผิดชอบ วันนี้หากเขาไม่ทำการคุกเข่าสามครั้งคงกระนับเก้าครั้งข้าจะไม่ยอมปล่อยไปแน่และใครที่ก็ทำแทนไม่ได้ พวกเจ้าทะเลาะกันไปก็ไร้ประโยชน์เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับพวกเจ้ามาตั้งแต่แรกแล้ว ผู้อาวุโสทั้งสอง หากท่านทั้งสองให้อภัยข้าจะซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากและเพื่อแสดงความขอโทษ ข้าได้เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่เอาไว้ให้ท่านทั้งสองแล้ว ผู้เลื่อมใสทั้งสามขอโทษที่ทำให้ห้องศิษย์ ของท่านได้รับบาดเจ็บหวังว่าท่านจะให้อภัยข้าด้วย เอ๊ะ ของขวัญนี้คือสิ่งที่เจ้าได้สัญญากับพวกเราเราก็จะเก็บเอาไว้แต่ว่าเรื่องนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องขอโทษ เอ๊ะนี่มัน สมบัติเวทขั้นเก้า ล้วนแต่เป็นของล้ำค่าทั้งนั้นเลย เจ้าฟานลังเลอะไรอยู่เล่ามอบสมบัติให้เราสิใช่แล้วใช่แล้วรีบออกมาสิ ผู้อาวุโสทั้งสองข้าเจ้าฟานขอถาม เจ้าย้ำอีกครั้งว่า หากข้าคุกเข่าขอโทษและยอมรับผิดแล้วเรื่องนี้จะจบลงเพียงเท่านี้ใช่หรือไม่ไอ้แน่นอนรีบเอาของขวัญชิ้นใหญ่มาให้พวกเราเร็วเข้าเราให้เจ้าคำนับ น้อยลงสองครั้งก็ได้ <laughs> ผู้อาวุโสทั้งสองโปรดรับของขวัญชิ้นนี้ด้วย เฮ้ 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 เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ ผู้อาวุโสทั้งสองเป็นอย่างไรบ้างเจ้าทั้งสองยังพอใจกับของขวัญที่ข้ามอบให้หรือไม่ คงจะเป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากๆใช่ไหมพวกเจ้าถึงได้นิ่งค้างแบบนี้นะ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่มัน หัวของเสี่ยวเฟิงกับผังเยี่ยเจียนเออเฮ้ยเอ๊ะอะไรนะอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นเด็กคนนี้เสียสติไปแล้วเหรอ <laughs> อะไรกัน ผู้อาวุโสทั้งสองไม่พอใจกับของขวัญที่ข้ามอบให้งั้นเหรอ การให้หลานอันเป็นที่รักได้กลับคืนสู่อ้อมแขนของผู้อาวุโสทั้งสองนั้นถือได้ว่าเป็นความปรารถนาอันจริงใจของศิษย์ผู้นี้ไม่อย่างนั้น ข้าคงโยนหัวหัวสองหัวนี่ให้สุนัขกินไปแล้วล่ะ <laughs> จัวฟาน ข้าจะฆ่าเจ้า ช้าก่อน ให้ข้าถามเรื่องราวชัดเจนก่อนเถอะ จัวฟาน หัวหกสองคนนี้ เจ้าฆ่าพวกเขาจริงๆงั้นเหรอ แต่ว่า พวกเขายังอยู่ในนิกายชั้นยอดไม่ใช่หรือไง วันนี้พวกเขายังไม่ได้ออกมาจากข้างนอกเลยนี่ ใช่แล้ว ไม่อย่างนั้นเจ้าคิดว่างานเลี้ยงขอโทษวันนี้จะต้องขอโทษเรื่องอะไรกันล่ะ เช้านี้ข้าไปที่นิกายชั้นยอดเพื่อตัดหัวของพวกเขาทั้งสอง แถมยังทำที่นั่นย่อยยับอีก นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าต้องรีบกลับมาขอโทษอย่างแรก ก็ต้องขอโทษผู้เลื่อมใสทั้งสาม ขอโทษที่ไปก่อเรื่องในเขตของพวกเจ้าด้วย แต่พวกเจ้าก็กำลังจะให้อภัยข้าอยู่แล้ว ข้าจึงวางใจ เรื่องที่สองคือ ขอโทษผู้อาวุโสทั้งสอง ขอโทษที่ฆ่าหลานชายและหลานและหลานสาวของเจ้า หวังว่าเจ้าจะให้อภัยข้า เอ๊ะ อะไรนะ เจ้า เจ้าจะบอกว่าการขอโทษของเจ้าก็คือการขอโทษในเรื่องนี้งั้นเหรอ เอ๊ะ การขอโทษของเจ้าคิดว่าเจ้าขอโทษ ที่เทียงอิงทำร้ายเวียเจียนซะอีก อะไรกันเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันมีไอ้ชั่วสองคนมาก่อเรื่องในห้องศิษย์รับใช้ของข้า ซึ่งความผิดนั้นไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก แล้วเราจะขอโทษไปทำไมกัน หากต้องขอโทษ สิ่งเดียวที่สี่คนนั่นทำผิดคือพวกเขาอ่อนแอเกินไป หากพวกเขาหยุดสองคนนั้น ได้ตั้งแต่แรกข้าคงไม่หุนหลังพันแล่นไปฆ่าพวกเขาในนิกายชั้นยอด งานเลี้ยงขอโทษนี้มีไว้สำหรับข้าจัวฟานที่ต้องขอโทษพวกเจ้าทุกคน แต่พวกเจ้าเพิ่งยกโทษให้ข้าเรื่องนิกายชั้นยอดก็จบลงเท่านี้แล้ว โอ้หังอะเรื่องนี้เตรียมการล่วงหน้าไว้ชัดๆแต่เจ้าเอาสองเรื่องมาผสมกันสร้างความสับสน คิดว่าใช้กับดักและข้ออ้างห่วยแบบนี้แล้วเรื่องทุกอย่างจะพาไปได้งั้นเหรอข้าไม่มีทางปล่อยเจ้าไปง่ายหรอกนะ เออเออ แล้วพวกท่านเคยสัญญาไว้ว่า ถ้าข้าคุกเข่าเรื่องนี้จะจบแล้ว ไม่มีทาง ข้าจะบดขยี้เจ้าให้แหลกละเอียด เพื่อทวงความแค้นให้กับเฟิงเอ๋อ เช่นนั้นก็ดี ข้าจะได้ไม่ต้องคุกเข่า จบแล้วครับสำหรับตอน หกสองศูนย์ อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ